นี้มาดูเบาะนะครับ เบาะที่ทำมา โดยใช้แม็กเย็บนะครับ ดูภาพรวมนะครับ ทุกอย่างก็ดูเหมือนปกติ เอามือกดตรงนี้ครับ กดกดตรงนี้ จะเหมือนมันจะเพเยออย่างเงี้ยนะครับ
คุยกับเพิ่นทางไลน์ หรืออัดวิดีโอให้เพิ่น
นี่นะครับ เปิดมา จะเห็นว่า ตรงนี้เป็นรอยสติกเกอร์นะครับ มันคือสติกเกอร์ คือทำไว้ที่ให้ร้านแปะไว้ให้ นะครับ ตรงนี้จะเป็นปัญหา ตรงนี้คือปัญหานะครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็เป็นสติกเกอร์ เนี่ยครับ สติกเกอร์รอยแปะมาเพราะว่า แม็กยิงของเบาะไปโดนเลยให้ทางร้านเอา สติกเกอร์ติดชั่วคราวเพื่อไม่ให้เกิดรอยขึ้น ถามช่างได้ครับ ช่างนี้เกิดเกิดรอย เบียด แล้วก็มาดูภาพรวมนะครับ Undertail ที่บอกว่าเป็นรอยตัดมา ให้ดูชัดๆ จะเห็นชัดนะครับว่า Undertail นะครับ เปิดมาเนี่ยครับ ลักษณะงานไม่เรียบร้อยนะครับ นะครับ ดูชัดๆ แต่ถ้าไม่ชัดเดี๋ยวถอยออกแป๊บหนึ่ง